ปัจจุบันสังคมวัยทำงานมีการแข่งขันที่สูงมาก ทำให้คนส่วนมากให้ความสำคัญกับงานมากจนบางครั้งก็ละเลยการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะอาชีพกราฟิกดีไซเนอร์ที่นั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ติดต่อกันครั้งละหลายๆชั่วโมง จนทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยตามบริเวณร่างกายต่างๆ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่นั่งผิดท่าทาง รวมไปถึงการเกร็งร่างกายส่วนต่างๆ เป็นเวลาติดต่อกันนานๆ โดยจุดที่เกิดอาการปวดเมื่อยมีดังต่อไปนี้ บริเวณไหล่ บริเวณหลัง บริเวณข้อมือ บริเวณหัวเข่า บริเวณหลังต้นขา บริเวณบ่า บริเวณคอ ซึ่งอาการปวดเมื่อยตามร่างกายบริเวณดังกล่าว หากปล่อยไว้นานจนเกิดอาการเรื้อรัง ก็จะนำไปสู่โรคยอดนิยมที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า OfficeSyndrome จึงได้นำข้อมูลของบริเวณที่เกิดอาการปวดเมื่อย รวมกับท่ากายบริหารที่เหมาะสม และพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อนำมาออกแบบและพัฒนาชุดผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันการเกิดอาการ OfficeSyndrome ภายใต้ชื่อ กลลวง ผลิตภัณฑ์สำหรับใช้พักเท้า และวางตัวอย่างงานหรือขวดน้ำดื่ม สามารถปรับชั้นวางของได้ สามารถถอดถาดวางของออกมาได้ สามารถเปลี่ยนรูปแบบการวางของปุ่มนวดเท้าได้ ช่วยลดอาการตึงบริเวณหลังต้นขาและหัวเข่า ผลิตภัณฑ์สำหรับประกอบใต้ท็อปโต๊ะ เป็นลิ้นชักเก็บเอกสารและของใช้ชิ้นเล็กๆ ใช้สปริงเป็นตัวต้านแรงของผู้ใช้งานจากการดึง ช่วยลดอาการตึงบริเวณของช่วงไหล่ถึงข้อมือ ผลิตภัณฑ์สำหรับเก็บเอกสารต่างๆ สามารถปรับใช้ได้กับเก้าอี้ทั้งแบบพนักพิงเตี้ยและพนักพิงปานกลาง มีแผ่นรองหลังทำให้รู้สึกไม่รำคาญตอนใช้งาน นอกจากนั้นตัวกล่องเอกสารยังสามารถใช้ได้จากทางด้านบนและด้านข้าง ช่วยลดอาการตึงบริเวณ คอ บ่า ไหล่ และหลัง ผลิตภัณฑ์สำหรับกั้นสายตาทำให้เกิดความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากขึ้นแต่ไม่รู้สึกอึดอัด สามารถต่อเพิ่มความยาวได้ และแต่ละแผ่นยังสามารถแปะกระดาษโน้ตเตือนความจำ หรือเก็บเครื่องเขียนได้ด้วย ช่วยลดอาการตึงบริเวณหัวไหล่และหลัง